คลิปนี้เราไปเที่ยวชวนซีกันค่ะ โดยเราขับรถจากเฉิงตูไปแค่ 5 ชั่วโมงเองนะคะ เราก็จะได้ชื่นชมกับธรรมชาติ และวิวภูเขาที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เราใช้เวลาเที่ยวทั้งหมด 4 วัน 3 คืน และเดินทางในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับใครที่ชื่นชอบธรรมชาติป่าเขาแบบเรา ลองติดตามดูได้นะคะ การเดินทางเข้าเมืองเฉิงตูจากสนามบิน แนะนำให้นั่งรถบัสนะคะ เพราะว่าสะดวกมาก แค่โหลดแอป Alipay สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ค่ะ โรงแรมที่จีนห้องใหญ่สะอาดและราคาถูก ประทับใจมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เรากำลังออกจากโรงแรมในเฉิงตูนะคะ เพื่อที่จะมุ่งสู่เมืองคังติ้งค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงเมืองคังติ้ง เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวกลางวันที่คังติ้งกันนะคะ แล้วก็ ตอนกลางวันเสร็จแล้วบ่ายๆนะคะ เราก็จะไปเที่ยวดูท้องฟ้าสวยๆที่เกอร์ตี้ลามูนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นตอนเย็นเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินเขาบอกว่าสุดอลังการและสวยมากๆที่ UCC ก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ ในวันนี้เราจะมีทริปประมาณนี้ โอเคนี้วันนี้เราเช่ารถเป็นรถเหมือน7ที่นั่งเนาะ แล้วก็ใหญ่มากนะ ก็ดีจริงๆแล้วนึกว่า7ที่นั่งเหมาะกับประมาณ3คนก็พอจะสบายของเรายกเยอะมาก นี่เราได้ของแถมก็คือเป็นออกซิเจนกระป๋อง เพราะว่าวันนี้เราจะต้องขึ้นที่สูง เขาก็จะแถมออกซิเจนมา ใช่ 4,200 เมตรเนาะอยู่ที่ตรงไหนที่สูงที่สุด โอ้วันที่กินข้าวเลยจุดแรกเลยที่เราจะไปเจอใช่ป่ะ นี่ยังใช้ไม่เป็นเลย แต่ที่เคยเห็นนะก็คือเปิดฝาเนี่ยแล้วก็ฉีดอะ ฉีดเข้ามา มันจะต้องเปิดฝาแล้วไปจิ๊บเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะ ไม่น่ายากไม่ยากหรอกเคยเล่นอะเคยเล่นอยู่ นะแต่ก็สบายอยู่ ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยเชียวไปไปว่ากันระหว่างที่เรานั่งรถไป4
ระวังเรียนหนูระวังขับรถ
ชั่วโมงเราไม่มีอะไรทำแล้วเราก็จะเรียนภาษาจีนกับคนขับรถเราเนี่ยแหละเพราะเขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย เราได้มาคำหนึ่งละอะไรนะ DJI เมื่อกี้ เจียวเจียวอะไรเจียวเจียว
DJI how to say ตาเจียว
ตาเจียว
大江
ตาเจียว
เจียว
江 you
เจียว
no
ไม่ใช้จมูกไม่ให้ขึ้นจมูก
大江
ตาเจียว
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 江
เจียว
，yes。
เจียวไม่รู้
ตาเจียว
แล้วก็ขอบคุณก็คือเสียเสีย เสียเสียแปลว่าขอบคุณ
ขอบคุณที่เสีย
แล้วก็ขอโทษเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะ
ขอโทษ
sorry อ่ะ
sorry how to say sorry
对不起。
对不起
ตุ้ยบูชี
对不起
พอแค่นี้พอ
พอแล้ววันนี้เอาสามคำ
วันนี้สองคำ วันละสองคำสามคำละ
สามคำวันละสามคำพอเดี๋ยวจำไม่ได้
ตุ้ยอ่ะ
สมองไม่ได้แล้ว
ตาเจียว
เจียว
เซี่ยเซี่ย
เสียเสีย
ตุ้ย
对不起
ตุ้ยบูชี
对不起多少钱
Yeah, how much?
แปลว่า how much
Yeah,
ตู้เฉาเฉียว
多少钱？
多少
钱is money.
ตัว
钱
เฉีย
อ๋อเชียแป
钱is money.
ลว่า money
How much the money? Yes, but
ตัวตู้
อ๋อ
money, yes.
เฉาเฉีย
多少钱？
多少钱
ตัวเฉาเฉีย
对，
多少钱
多少钱？
多少
ตัวเฉาเฉีย
多少แปลว่าเท่าไหร่เฉียแปลว่า money
多少like 多 is more,
อ่าฮะ
like 少 is less.
อ่า
多 much less much the much 多少钱？Yes.
มากน้อยอ่ะ
อ๋อ多少钱
มากน้อยราคามากน้อยอ่ะ
ราคาเท่าไหร่อ๋อ多少钱
Yes.
เฉียแปลว่า money แปลว่า
钱is money.
เงิน
Yes.
yes
ทริปนี้เราใช้บริการจากเพจคนไทยพาเที่ยวเฉิงตู ซึ่งสะดวกมากๆค่ะ เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาวางแผนการเที่ยวแบบเราเลยนะคะแนะนำเลยค่ะ
นี่ครับเริ่ม ไต่ระดับขึ้นไปที่เกอตี้ลามูครับ ออกจากถนนเส้นหลักออกมา ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่แต่ถ่ายข้างหน้านี่จะเห็นกระต่าย โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ viewpoint ของเกอร์ตี้ลามัว จุดแรกเลย นี่ไง อันนี้มันเป็นเหมือนจุดเช็คอินอะทุกคนจะต้องไปยืนบนไอ้รถบัสคันนี้ให้ดูนะ แล้วก็ข้างหลังจริงๆต้องเป็นวิวภูเขา ถ้าหน้าหนาวนิดนึงมันจะมีหิมะอยู่บนภูเขาเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มันไม่มี เราก็มีหมอก เราก็เลยคิดว่าจะไม่ยืน แต่เหมือนจะเสียเงินนะนี่คิดเอง แต่คิดว่า128หยวนอะ แต่ถ้าแดดส่องอะก็จะสวย เพราะมันจะเห็นเขาข้างหลังมันสวยมากแหละ แต่ตอนเนี้ยฝน มัวมัว เดี๋ยวรอดูก่อน บ่ายๆอาจจะสวย ขึ้นข้างบนก่อน บ่ายๆอาจจะแบบถ้า หมอกก็อาจจะสวย นี่ขนาดเรามาหน้าร้อนนะเนี่ย แต่หนาว ลมเย็นกำลังดีอะ เมืองแห่งท้องฟ้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันสูงมากแล้วมันเหมือนใกล้ฟ้า ใช่ป่ะ แล้วฟ้าจะสวย ถ้ามีแดดนะ
เกอร์ตี้ลาหมู่ตั้งอยู่บนความสูงที่ประมาณ 4,200 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ทำให้เราสามารถชมวิวของทุ่งหญ้า ทะเลหมอก และเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะได้อย่างชัดเจน แถมยังมีมุมถ่ายรูปอีกเพียบเลย เรามาในช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่อากาศที่นี่ก็หนาวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาก็ลองเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ
แรง แรง
ลงพองตัว
ไม่เป็นไร วิวแบบว่า ขึ้นมาข้างหน้าเลย สวัสดีครับ โอ้ย โอ้โหย
สำหรับจุดที่ 2 ชื่อว่า UCC เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแบบพาโนรามา 360 องศาไปเลยค่ะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลที่ 3,600 เมตร เราจะเห็นภูเขาหิมะย่าลาได้อย่างชัดเจนจากมุมนี้ ในวันที่ฟ้าเปิดนะคะ แต่ว่าวันนี้เสียดายมากที่ฟ้าปิดเราก็เลยมองไม่เห็นวิวสวยๆกันเลยค่ะ
แต่งงมากเลยหนาวนะ แต่ว่า ขายกิมค่ะ ขายกิมนะ ฮะ
ข้างบนก็จะมีร้านค้าขายของกินมากมาย
เออวิวคล้ายๆกันอะ
ให้ได้เลือกชิมกันได้หลายร้านอยู่ค่ะ
จริงๆเขาไว้ดูพระอาทิตย์ตกดินเที่ยวนี่เพราะมันใกล้เขาตรงฝั่งเนี้ย แต่วันนี้เหมือนทางนู้นนะฝนจะตกก็เลยไม่ได้เห็นหรอก
การเดินทางมาที่นี่จะลำบากหน่อยนะคะ เพราะยังไม่มีรถโดยสารมาถึง เราต้องขับรถส่วนตัวมาหรือมากับทัวร์ของ local จีนค่ะ
มากนะ มีรถอยู่คันเดียวเลย
เขาเหมือนอยู่ห่างๆกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาแวะที่จุดชมวิวที่ของกู้หนิงนะคะ ก็จะมีภูเขา น้ำตก มันไม่น้ำตกมันเป็นธารน้ำที่ไหลมาจากบนภูเขาอะฉันคิดว่า เออ มีภูเขานะ ถ้าไม่มีเมฆใช่ใช่แล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวก็คงดีก็คงมีหิมะปกข้างบน คนเขาก็มากางเต็นท์กันนะเนี่ยดูดิ เต็มเลย เหมือนบ้านเราอะเนาะเขาบอกว่าชอบมาจัดอะไรนะ จัดเหมือนแต่งงานอะ ขอแต่งงานขอแต่งงานตรงนี้เลย น้ำน่าจะเย็นนะเนี่ย
ไฟเยอะ เดี๋ยวเราไปจับน้ำ
ไม่เอาเย็นแน่นอน ขนาดอยู่ข้างบนนี่ยังเย็นเลย
หมู่บ้านกู้เหนิง เป็นหมู่บ้านที่รายล้อมด้วยภูเขาทุ่งหญ้าสวยงาม มีธารน้ำไหลตัดผ่านเหมาะแก่การแคมปิ้งมากๆค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมของการเที่ยวที่นี่คือเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาคม
นี่ครับรถ7ที่นั่งของเรา แต่มากัน2คน 2คนลุงป้า แต่ถามจริงว่าพอไหม2คนก็เริ่มว่าแน่นนะ <laughs> ของเยอะเหลือเกิน
มีใหญ่กว่านี้ก็ใส่
ทางไป ป้า
เอา
เหล่า ทางโหดอยู่โอ้โหโอ้โหสั่นสั่นกันสุดๆป้าเหล่า
จริงๆแล้วอันนี้เหรอเราต้องเห็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ เห็นอย่างนี้นั่นไงเห็นแวบๆเนี่ย
ไปดูดิ แต่มันมีเมฆบังนิดนึง นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไง
What mountain ไม่เจอสู What mountain
กลางคืนก็สวยนะดาวเยอะ
จุดที่2ของวันนี้ที่เราแวะคือหมู่บ้านป้าเหล่า เป็นจุดชมวิวที่สวยมากอีกจุดหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ โดยเฉพาะวิวสองข้างทางที่ขึ้นไปบนเขานี้ บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ความสูง 4,288 เมตร ภาษาจีนนี่คือซื่อเหล่าป่าบะ
ซื่ออ้าป่าป๋า
ซื่ออ้า ป่าบะ
โอเค ตุ้ย
ดูดิ เอ้า เมื่อกี้เมฆมันไม่ได้บังเขาขนาดนี้อ่ะ แป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวบังหมดแล้วอ่ะ ว้าว เย็นด้วยนะ โอ้โหสวยอ่ะ จะลองเดินขึ้นไปข้างบนดู มีคนถ่ายพรีเวดดิ้งอีกแล้ว น่ารักเชียว แต่มันหนาวมากเลยนะ ลมมันพัดอีกแล้วอ่ะ ลมตึงเลย
วิวด้านบนก็จะเป็นภูเขาทุ่งหญ้าเรียงรายสุดลูกหูลูกตา และถ้าวันไหนที่ฟ้าเปิด คุณก็จะเห็นภูเขาน้ำแข็งเป็น background ด้านหลัง เพิ่มความสวยงามมากขึ้นไปอีกค่ะ
วิวตรงนี้คือแบบว่า ยุโรปได้เลยอะ นี่มามอสมามอส เห็นไหมเห็นไหม เข้าบ้านแล้ว ธรรมชาติมากวิวแบบว่า อยู่นั่นแหละหนูอยู่นั่นแหละสวยสวย สวยเลยตรงนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ สวยจริง เขียว
นี้ก็สวยนะ
สวย
ตอนนี้เรามาถึงจุด ชมวิวจุดสุดท้ายของวันนี้ ชื่อว่าหย่าลา มันเป็นภูเขาหิมะ เขาบอกว่ามีหิมะทั้งปีนะคะบนนั้นอะแต่วันนี้มันมีเมฆบังอยู่หน่อยนึง แต่ก็ยังเห็นธารน้ำแข็งนะ เห็นไหม ไกลๆ เห็นไกลๆไหมเออนิดๆ Pick up point in tourist center
Stop 2 stop 3 stop 4มีตั้ง5 stop
โอ้โห
เออ
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถมินิบัสน้อยเข้าไปในอุทยาน เพื่อไปภูเขา นั่นนั่นนั่น เห็นปะยังไม่เห็น เหมือนเรา สองคน เขาบอกว่านั่งเข้าไปถึงจุดสุดท้ายประมาณ 40 นาที แล้วเราก็ต้องไปถ่ายรูปแล้วก็ออกมา แต่จริงๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ใช่ใช่จะนั่งรถมา มันเสียตังค์ด้วยนะ แต่ว่าพอดีคนขับเขาจ่ายมาเราเลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อันนี้เป็นจุด พอยต์แรกที่เราจอด เรามาสองคน เพราะเราน่าจะเป็นสองคนสุดท้ายที่มาถึงแล้วก็กลับ สวยมากนี่ก็สวยนะ ดูดิพอดีเลยมีแดด น่าจะดำกลับไปเลยเราสองคน
สวยมาก
สวยมากนะ สวยนะ สวยเลยอ่ะ เจอกับแสงแดดเนาะ เดี๋ยวนิ่มจะไปถ่ายรูปโดย background ข้างหลังเป็นภูเขา ปาหยาปาหยา ภูเขาอะไรวะ
โอ้โหหนู
สวยปะล่ะ
Can stop this view ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็
โอ้โห สวยจริง เย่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 
สวยมาก
โอ้โห สวยสุดๆเลย
ยะลาเป็นหนึ่งในสี่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของทิเบต มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 5,820 เมตร ข้อดีของที่นี่เลยนะคะ ก็คือคนน้อยมากและก็วิวสวย เที่ยวสบายมากๆค่ะ
ข้างหน้าเรานะคะ คือภูเขายารา ยาราเรียกออกเสียงยากเหมือนกัน สวยมากเป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี เห็นไหมข้างบนจะเป็นเหมือนน้ำแข็งนะ แต่ว่ามันก็เริ่มละลายแล้ว แต่ว่าไม่ละลายไม่หมดหรอก เพราะว่าอีกประมาณสัก2 เดือน เดี๋ยวหิมะตกมันก็จะคลุมอีกรอบนึง แต่วันนี้โชคดีนะฟ้าใสมาก เหนื่อย เพราะเราอยู่ที่สูง เราต้องทำอะไรช้าๆใช่ป่ะ ลำธารน้ำโคตรเย็นเลยก็คือนั่นแหละนิ่มคิดว่า น้ำแข็งมันละลายลงมา น้ำเย็นมาก ดอกไม้สวย เขาให้แคมปิ้งไหมจำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ฟังเขาอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่พา ของอุทยานนี้แหละ เพราะเป็นคนพามา <laughs> Say hello say hello <laughs> เป็นคนทิเบต เพราะว่าเขาเป็นคนเขาก็ friendly ทุกคน yeah เออบริการดี
เจ้าหน้าที่ของอุทยานบริการดีมากเลยนะคะ เขาจะพยายามคุยกับเราตลอดและแนะนำจุดถ่ายรูปสวยๆให้เราตลอดทางเลยค่ะ รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะกับทริปนี้
อันนี้ไกด์พา เจ้าหน้าที่ พาเรามาจุดที่ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่ สวยเหลือเกิน ว้าว
อันนี้เป็นจุดสุดท้าย เพราะเราขึ้นมาสูงค่ะ จริงๆเราเดินขึ้นบันไดมาไม่เยอะนะ แต่ว่าด้วยความที่มันสูงและอากาศเบาบางเราก็เลย เหนื่อยมาก ดูดิยังมีน้ำแข็งอยู่เลยอะถ้าอยู่ตรงนี้จะเห็นน้ำแข็งชัดมากเลยเห็นปะ บนยอดอะ ตรงนี้คือเห็นเขาใหญ่มาก ป้าอะไรนะ ป้าล่ะ ป้าย่าล่ะเหรอ เนม ที่เนมย่าล่ะ
莫什 Park,
โมชื่อพาร์ค
yeah. Second, 木雅加寺， the temple,
มูยาตาเซอร์
yeah, the temple. Second, 塔宫，
ถากง
Grassland,
กลาสแลนด์นะฮะ
yeah. And the last we go 新都桥，
ชิน
turn left,
อ่าฮะ
go the top of the mountain,
อือฮึ
黑石城。
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานโมชิพาร์ค โมชิพาร์ค
แดดดีมากแดดดีมากๆวันนี้
แดดดีมากแต่ก็หนาวนะ แต่ว่าแดดดีมาก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ เราจะไปดูหิน เขาบอกว่ามันจะเป็นหินสีดำๆเนาะ แต่วันนี้แดดเปรี้ยงอะ
บอก
น่าจะสวย
มองไว้แป๊บเหมือนโดโลไมต์เลย
ใช้เวลา2 ชั่วโมง
เดี๋ยวรอดู
อยู่ที่เนี่ย 2 ชั่วโมง
เดี๋ยวรอดู เขาบอกเหมือนโดโลไมต์
เรามาเช้ามากแถวยาวมากเลยอ่ะ นี่นะมาเร็วเนี่ย อันนี้เป็น map ของอิงสโตนนะคะ ใน park เรานั่งรถบัสเขาเข้ามานิดนึงแล้วก็เจอ อันนี้เหมือน route
อยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
เดิน นี่ใช่ปะ
ใช่
เหมือนเป็นคนทิเบตอ่ะ พูดจีนก็ยังไม่ค่อยเก่ง
ทิเบตคันที่ไซใช่ที่นี่มันคือทิเบตหนู
ใช่ เนี่ยแล้วก็ไปทางเนี้ย ฟืบทางนี้ก็ได้หรือจะไปทางนี้
ไม่อันนี้เรามาจากนี้
อันนี้มาจากนี้นี่หว่าเออแล้วนี่คืออะไรน้ำ
เรามาจากวิธี ทางออก
อ๋อ
แล้วก็เดินนั่นแหละ
ชื่อต้องเดินทางนี้ ต้องเดินตามทางนี้ไปอ่ะนู่นน่าจะเดินไปบนเขานู้นอ่ะ ไกลๆอ่ะเห็นไหม แต่ที่คิดว่าไอ้หินดำมันน่าจะอยู่หลังเขานี้ เราน่าจะใช้เวลาเกิน2 ชั่วโมง ก็ดูดอกปอเทืองไปเรื่อยๆ แดดเปรี้ยงในท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆ แต่อากาศเย็นเจี๊ยบ
โอเคสวยเปล่า
นี่เราอยู่บนเรากำลังจะเดินไปที่นั่นแหละค่ะไอหินข้างหลังนั่นแหละ
เหมือนโดโลไมต์เลยบอกดูดิเห็นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
หินบล็อกอะไม่ใช่โดโลไมต์หินที่ไอซ์แลนด์
แบล็คร็อก
โมฉือปาร์คหรือที่เราเรียกว่าอิงสโตน เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 4A มันคือป่าหินที่วิวสวยแปลกตามากเหมือนอยู่ในอวกาศเลย เขาว่ากันว่ามันจะเปลี่ยนสีตามฤดูกาล เช่น ฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นสีเทาและสีน้ำเงิน ส่วนฤดูร้อนก็จะเป็นสีฟ้าสดใสค่ะ
ดูแมมมอส
มามอสมามอส
มามอสไอตัวเนี้ยมันไม่กลัวคนมันก็ได้กินขนมเยอะสุดดูตัวมันดิดูดูดูท่านอนนี่
โอ้
ตาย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 
ตายตายไปเลยอย่างนี้
ดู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 โหน่ารักดูท่านอน
เอ็นดูเลยลูก เอ็นดูเลยลูก
มันเหมือนรู้ว่าคนดูมันอ่ะมันก็โชว์อ่ะ
ยิงธนูครับ ถ้ายิงแม่นก็ น่าจะได้รางวัลเป็นตัวนี้ เป็นน้องมามอส เราเจอครับน้อง น้องอยู่ข้างถนนเลย น้องน่าจะมาหาอะไรกิน น้องน่าจะมาหาอะไรกิน น่ารักมาก โอ้น่ารักน่ารัก ไปไหนลูกไปไหน
ค่าเข้าอุทยานก็อยู่ที่ประมาณ 80 หยวนนะคะ รวมกับค่ารถบัสที่เราอยู่ข้างในด้วย
อันนี้ก็จะเป็นวัด เมื่อกี้คนขับรถพูดอยู่แต่ เราจำไม่ได้เลยอะ ไม่สามารถออกเสียงได้เลยอะ แต่ ที่ดีกว่านั้นนะครับคือ วิวข้างหลังวัดนี่คือโหดมาก โหดแบบ วิวแบบ สุดมาก
อีกจุดที่เราแวะคือวัดทิเบต ชื่อว่าวัดทองมู่หยา เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบทิเบตโบราณ และมีฉากหลังเป็นภูเขาหิมะย่าลา ซึ่งสวยงามมากๆ ด้านหน้าก็จะมีชุดทิเบตให้เช่าถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยค่ะ ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 60 หยวน
60 พัน
60
เดี๋ยวเลือกก่อน
ค่าเช่าตอนนี้เขากำลังเลือกชุดอย่างขมักเขม้น ค่าเช่าเท่าไหร่นะ60
60 หยวน
6 5 30ก็300ก็ถือว่าถูกอ่ะถูกมากเลยอ่ะ ลายเยอะมาก
但你通常60块钱是包多长时间呢？不限是吧？
ลายเยอะมากเลือกกันไม่ถูก
เลือกไม่ถูกเลย
เอาสักอันเถอะ วันนี้เราเป็นสาวทิเบต20 นาที
แล้วเราจะเข้าไปถ่ายรูปในวัดทิเบตข้างในน่ากลัวมากเขาจะไม่ให้ถ่ายเราจะถ่ายแค่หน้าประตู
ถ่ายแค่หน้าประตูก็พอ จัดเต็มแล้วเกิน ค่าเช่า 60 หยวน
เขารัดเอว รัดเอวแน่นมาก
สวยสวย
ผมนี่มันกระดก
ซื้อกลับบ้านไหม เดินละออกละ
โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะ พาไปถ่าย
ไปถ่ายรูปตรงจุดนู้น
ตรงจุดนู้นอีกจุดหนึ่ง
viewpoint เลยนะเขานั่งกันอยู่นะ
มันเป็นวิวหลังภูเขาค่ะแล้วก็มีตัวหนังสือทิเบตตรงนี้ที่เราอยู่มันเป็นของแบบ ทิเบตอ่ะมีแต่คน มีพระมีวัด
นี่เหรอ
มีอารยธรรมเรื่องอารยธรรมเนาะ
สาวทิเบตสวยนะแต่
ร้อนมาก เดี๋ยวเราลงมาถ่ายรูปของ บริเวณนี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าถากง ถากงก็คือ มันคือเมืองที่มีทุ่งหญ้าสีเขียวอ่ะเหมือนการ์แลนด์แต่มันเป็นแปลว่าอะไรไม่รู้เพราะมันเป็นภาษาของทิเบต คนจีนก็ไม่รู้ ใช่ใช่ทุ่งหญ้าภูเขาอะไรเงี้ยคนเขาก็จะมาถ่ายรูปกัน แล้วก็นอนเล่น ปาร์ตี้แต่ wedding เยอะมาก มีแต่คนถ่าย wedding อ่ะ
ทุ่งหญ้าถากงเป็นหนึ่งในทุ่งหญ้าที่สวยและมีชื่อเสียงที่สุดในมณฑลเสฉวน มีพื้นที่กว่า 700 ตารางกิโลเมตร ในช่วงมิถุนาถึงสิงหาคม ทุ่งหญ้าจะเขียวขจี ทำให้ที่นี่เป็นที่จัดกิจกรรมของชาวทิเบตและชาวจีนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง ซึ่งเราเห็นเยอะมากเป็นสิบๆคู่เลย
ที่นี่ได้
ฟ้าดิ วันนี้ฟ้าแบบโหดมากเลยอะ
วันนี้แดดร้อนมาก สูงด้วยเหนื่อยแน่นอน
ต้องค่อยๆเดิน
อะไรนะคือหญ้าเขียว
ทุ่งหญ้าไง grassland
เหนื่อย ไป เราเดินข้างบนกัน
ช้าๆ ดูเลยน้อง น้องเต็มถนนเลย
เขาใหญ่มากเขาแหลมมาก
น้องเต็มถนนเลย ตื่นแล้วก็ถ่ายคลิปต่อ น้องเต็มเลย น่ารักเลย ดูดิ
ไปแล้วหมด
ไม่มีคนเลยอ่ะ ไปไหนกันหมดอ่ะ
ทริปนี้เราจะพบเจอมามอสเยอะมากๆเลยนะคะ น้องน่ารักมากๆ แต่เราถ่ายรูปไม่ทันเลยเพราะน้องจะวิ่งหนีลงรูเร็วมาก วันสุดท้ายของเราก็คือการนั่งรถกลับเข้าเฉิงตูนะคะ จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ
ตรงนี้ near airport Kenting
Yeah.
right it's near airport Kenting
4309。
ซื่อซาหลิงเจียว it's near เป็นจุดที่ ควรค่าแต่การแวะมากเลยอะ วิวก็จะประมาณนี้เลย สวยจริงๆ
ตรงนี้เขาเรียกว่า Small Lake Small Lake โอเคค่ะ วันนี้นะคะ จุดแรกของเราก่อนที่เราจะเข้าเฉิงตูเราก็แวะที่ Small Lake ค่ะ มันมีชื่อนะ แต่เรา จำไม่ได้สิ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ข้างล่างอีกทีนึงนะคะ มันจะเป็นเหมือนทะเลสาบเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ background คือภูเขาเนาะอันนู้นนะภูเขาหิมะเห็นไหมข้างหน้าข้างหน้า เขาก็จะมาถ่ายรูปกันแล้วก็เช็คอินที่นี่ สวยนะ สวยมาก แล้วก็จะมีขายของเยอะมาก โอเค ไปถ่ายรูปก่อนค่ะ
In winter have snow everywhere.
เนาะโอ้
Yeah.
มู่เก๋อทัว
And often see the
เนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีหนู
sun door shell the snow mountain Chinese people coffee.
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบใหญ่ มู่เก๋อชัวนี่เขาเรียกงี้นะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ก็เป็นทะเลสาบกว้างๆแหละ แล้วก็มีวิวภูเขา แต่นี่ดูมันไม่มีอะไรนะ ถ้าใครไม่รู้จะไปไหนก็มาได้ แต่ถ้ามีที่อื่นไปก็แนะนำไปที่อื่นดีกว่า ใช่ใช่ระหว่างทางที่มาเนี่ยเนาะสวยกว่าตรงนี้อีกอะ แต่คนก็เข้ามาในนี้เนาะแล้วมันได้ 4A ด้วยนี่งงมาก มัน 4A เพราะว่ามันใหญ่ปะ